สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสินเชื่ออิ่มใจนะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สืบเนื่องมาจากนโยบายของภาครัฐ คอรมอเห็นชอบมาตรการสินเชื่ออิ่มใจ ช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่ม เกณฑ์การอนุมัติ วงเงินให้กู้ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานถึง ห้า ปี ขั้นตอนการขอสินเชื่อ เริ่มลงทะเบียนได้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยสมัครผ่านแอป MyMo ขั้นตอนการสมัครคือ กดเข้าไปในแอป เลื่อนกดคำว่าสินเชื่ออิ่มใจ แล้วกดสมัครเพื่อยืนยันตัวตน จะทำการให้กรอกเลขหลังบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แล้วกดถัดไปทำการลงทะเบียนเพื่อขอกู้ยืม หลังจากนั้นกดยืนยันข้อมูล กดยินยอมยอมรับให้เผยแพร่ หลังจากนั้นกดถัดไปเพื่อยืนยันในการขอรับรหัส รหัสจะส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส ใส่รหัสแล้วกดถัดไป หากทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะอยู่ในระหว่างการพิจารณาจากธนาคารภายใน สาม วัน ธนาคารจะติดต่อผ่าน เอส เอ็ม เอส กลับมาค่ะ ขั้นตอนการสมัครสินเชื่ออิ่มใจจะมีประมาณนี้ หากลูกค้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ